วรรณกรรมอมตะของศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ปี 2540 ปฐพีเพลิง บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่ 6 ตลาดค้าทาสนาคปุระนคร เสียงปีและพินดังกังวานอยู่ไม่ขาดระยะระคนกับเสียงประมูลแก่งแย่งนางทาสสาวและเสียงฝีเท้ารถม้าที่สัญจรไปมาอยู่สับสน ย่านชุมชนอันกว้างขวางกำลังคับข้างไปด้วยฝูงชนต่างเดินเลือกชมเหล่านางทาสที่พ่อค้านำมาล่ามติดไว้กับหลักและเลือกประมูลซื้อไว้ตามความปรารถนา เสียงเจรจาจอแจฟังไม่เป็นศัพท์เสียงสวนเสเฮฮาและเสียงกระทบกริ่งกลางของโซ่ตรวนอันเกิดจากการไหวกายของแม่ทาสเหล่านี้จะพบได้ในนครนาคปุระเมื่อสมัยนั้น แดดอ่อนๆทอสาดจับพื้นพิภพดูเหลืองอารามดุจทาบประเทืองไว้ด้วยเปลวทองอันล้ำค่า ลมเช้าโบกเอากลุ่มหมอกให้ปลิวกระจายดูกระจ่างขึ้นทีละน้อยละน้อยณด้านหนึ่งของตลาดค้าทาส ฝูงชนกลุ่มใหญ่กำลังมองดูพ่อค้าวัยมัชชิมะผู้หนึ่งกำลังตะโกนอยู่โวกโวกประกาศขายทาสขณะที่ตนเองยืนอยู่บนลังไม้ใบใหญ่รอบกายเต็มไปด้วยบรรดาทาสสาวรูปสคราน และเพียงชั่วครู่เดียวนางทาสที่เขาประกาศขายอยู่นั้นก็ถูกขายไปให้แก่ชาวเมืองผู้หนึ่งโดยเรียบร้อย ดังนั้นจึงได้เห็นว่าร่างอันใหญ่โตของพ่อค้าทาสผู้นั้นกระโจนขึ้นไปยืนเด่นอยู่บนลังลูกที่สูงกว่าขณะเดียวกันก็ผายมือออกประกาศก้องด้วยเสียงอันดัง ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายบัดนี้ข้าจะได้เผยโฉมกายของดารุณีนางหนึ่งผู้ซึ่งทรงความงามอย่างสุดที่จะหาหญิงใดมาเปรียบประมาณ เพื่อให้ได้ประจักษ์แก่ดวงตาของท่าน ข้ากล้าที่จะรับรองกับท่านได้ว่าแม้จะไม่ได้พอใจบรรดานางทาสเหล่านี้มาก่อนเลยพี่ว่าท่านได้ทัศนานางผู้งามประหลาดที่ข้าจะเปิดเผยเฉพาะหน้าท่านณบัดนี้ท่านจะต้องถึงกับตะลึงและลืมกายในความงามอย่างอัศจรรย์ของนางเอาเชิญเร่เข้ามาทางนี้เชิญเข้ามาโดยใกล้เพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาสเห็นนางได้โดยถนัด ขณะที่เขาตะโกนเช่นนั้นพ่อค้าร่างทะมึนใบหน้าเหี้ยมโหดผู้นั้นก็เคาะไม้ลงมาบนถาดทองเหลืองกระทำให้ปรากฏเสียงดังอยู่อึงคันหนึ่งประชาชนยิ่งมุงล้อมหนาแน่นขึ้นมาทุกขณะ ครู่หนึ่งพ่อค้าทาสจึงสั่งสมุนให้รูดม่านที่กั้นกระโจมเบื้องหลังออกสายตาหลายร้อยคู่ก็พลันพุ่งจับเข้าไปยังภาพที่ปรากฏแอบแฝงอยู่ในกระโจมอย่างกระหาย และแล้วในอึดใจนั่นเองก็พลันปรากฏเสียงครางอย่างพึงพอใจดังขึ้นอย่างหนาแน่นในฝูงชนที่มุงอยู่ ดารุณีวัยรุ่นนางหนึ่งระทวยร่างฟุบอยู่กับหลักไม้ข้อมือทั้งสองถูกล่ามติดกับหลักอย่างมั่นคง ภูษาที่ถูกปกปิดคลุมร่างขาดวิ่นยับเยิน เปิดเผยให้เห็นผิวกายดุจน้ำนมโคได้เพียงลับล่อ แผ่นหลังแทบจะเปล่าเปลือยของนางถูกอำพรางไว้ด้วยเส้นเกศาดำสนิทที่ยาวสยายเป็นม่านขนกาน้ำเกือบจะหุ้มร่างไว้โดยมิดชิด แม้จะซบนิ่งหลบซ่อนวงพักอยู่ในสภาพอันสุดสังเวชเยี่ยงนั้นก็ยังประจักษ์ชัดว่านางงดงามเกินกว่าที่จะหานางทาสใดให้มาเสมอเหมือนได้ ชายพ่อค้าผู้เป็นเจ้าของตระหนักในสายตาอันเต็มไปด้วยความกระหายของฝูงชนลูกค้าเป็นอย่างดีจึงเริ่มเจรจาหว่านล้อมชักจูงโฆษณาอยู่เสียงขรม มีเสียงพึมพำดังขึ้นในหมู่พ่อค้าผู้มั่งคั่งของนครนาคปุระ เจ้าของทาสเดินไปที่แม่ทาสสาวซึ่งฟุบนิ่งอยู่เป็นดุษณีค่อยๆประคองร่างงดงามของนางขึ้นและเชยคางให้เบือนไปทางประชาชนที่ยืนชมอยู่อย่างคับคั่งประหนึ่งจะอวดสินค้าด้วยความภาคภูมิใจยิ่ง เท่าที่เขาได้พรรณนาไว้แล้วนั้นหาได้ผิดพลาดไปแต่อย่างใดไม่ณบัดนี้ลักษณะอันประหลาดของนางพลันปรากฏชัดกับสายตาอันหื่นกระหายโดยทั่ว และสาปประทับให้ฝูงชนทั้งสิ้นที่เฝ้าจ้องมองดูนั้นเงียบงันตะลึงพรึงเพริดประหนึ่งต้องมนต์สะกดในโฉมหน้าของนางไปในบัดดล ด้วยว่าร่างนั้นอุปมาเสมือนด้วยรูปเนรมิตขององค์วิษณุเทพยามเมื่อเยืดเต็มส่วนมันเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าเพรียวระหงกลมกลึงได้ส่วนสัตว์รับกันไปทั่วทั้งสารพางเอวเล็กคอดกิ่วเป็นปฏิภาคกับตะโพกอันผึ่งผายที่ประกอบด้วยช่วงขาอวบเรียวดุจปลีกล้วย อุราเชิดตระหง่านงามเลื่อมไกรสอนระอวบอิ่มไปด้วยประทุมถันเบียดชิดชูสล่างประหนึ่งบุษบงกลางสระหลวง ทั้งขนวงพักพริ้มเพลาเพลิดพิไลงามจนสุดที่จะสรรหาถ้อยคำใดให้มาเสมอเหมือนได้ แม้ลักษมีอวตารว่างามล้ำก็คงจะต้องพ่ายแพ้ไปกับโฉมไฉไลหน้าพิศวงของสามวัยนางนี้เป็นแน่แท้ สรรพเสียงที่สรรเสริญในรูปกายของนางดังอยู่กระหึ่มแต่ดูเสมือนนางจะเป็นเพียงรูปปั้นจำลองไว้ด้วยว่าเมื่อลอยปราศจากความรู้สึกสำนึกใดๆทั้งสิ้นมิยายที่ล้อมรอบกายนางจะเต็มไปด้วยสำเนียงอันเซ็งแซ่บอกถึงความไร้สงบนานาชนิด จงทอดทัศนาสิท่านเอ๋ยเสียงเจ้าของทาสดังขึ้นอีกและก็บอกข้ามาว่าแหล่งใดเป็นตำหนิของโฉมกายแห่งดารุณีนางนี้ ข้ากล้าพนันได้ว่าในชีวิตของท่านจะไม่มีวันได้ประสบโฉมประเสริฐของสตรีคนใดในแผ่นพิภพที่เลอเลิศไปกว่านางนี้อีกแล้ว ฝูงชนพากันตีวงล้อมใกล้เข้ามาอีกต่างพากันพิจดูสิริร่างอันแพรวเพลิดอย่างอัศจรรย์ของนางด้วยความตื่นตะลึงและพิศวงงงงวยเสียงซุบซิบพูดจาเริ่มจะดังขึ้นอีกในกลุ่มเศรษฐีมั่งคั่งทุกคนพอใจในรูปโฉมสครานแต่ไม่อาจพอที่จะเอ่ยประมูลขึ้นก่อน จวบจนกระทั่งเจ้าของทาสได้เสนอขึ้นด้วยเสียงอันดังภายหลังจากได้เฝ้าจับมองดูท่าทีอยู่ครู่ใหญ่ว่า ทุกท่านคงจะไม่ปฏิเสธว่าพอใจในความงามของนางและข้ายินดีที่จะขายให้แก่ท่านผู้โชคดีที่สุดสำหรับผู้ที่จะเป็นเจ้าของนางจะต้องแลกด้วยทองคำอย่างน้อยที่สุด100,000 ตำลึง ปรากฏเสียงออกอุทานอย่างตระหนกตกใจในหมู่ชนที่มุงดูอยู่100,000 ตำลึงเทวะทุกๆคนที่มีทองแสนตำลึงอาจที่จะสร้างปราสาทและเลี้ยงนางทาสไว้บำเรอได้ถึง50 คนเป็นอย่างน้อยแต่นี่แสนตำลึงสำหรับนางทาสเพียงคนเดียวเท่านั้น จะอย่างไรก็ตามความพิศวงงงงวยของฝูงชนยิ่งเพิ่มทวีขึ้นอีกเมื่อต่างได้ยินเสียงห้าวทรงอำนาจของบุคคลผู้หนึ่งประกาศดังกังวานก้องขึ้นท่ามกลางชุมชนสวนคำของเจ้าของทาสในทันทีทันควันแสนตำลึงข้ายินดีจะจ่ายให้แก่เจ้า ประชาชนพากันหลีกทางเจ้าของเสียงคือมุขมนตรีผู้ใหญ่ยิ่งของแคว้นนาคปุระทอดจับมองดูที่ร่างของแม่ทาสตลอดเวลาและกำลังแหวกฝูงชนเข้ามาอย่างพึงพอใจ แต่ยังมิทันจะถึงตัวนางก็จำต้องชะงักงันด้วยเสียงมั่นคงหนึ่งดังสอดขึ้นว่า 150,000 ตำลึง ทุกสายตาเปลี่ยนไปจับอยู่ที่เสียงใหม่อันห้าวหาญนั้นโดยทันทีก็ได้เห็นเจ้าของร้านขายผ้าผู้มั่งคั่งยืนยิ้มท้าทายอยู่ทางหนึ่ง ขณะนั้นหลายเสียงก็สอดขึ้นว่าโอ้โหมายานั่นเจ้ากล้าถึงเพียงนั้นเชียวหรือ มายาหัวเราะอย่างไม่แยแส โอ้โหขึ้นชื่อว่ามายาแล้วตลอดทั้งแคว้นนาคปุระก็พากันรับนับถือว่าเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดคนหนึ่ง มุขมนตรีผู้ใหญ่พลอยแย้มยิ้มในความโอหังของมายาประมูลให้ราคาสูงขึ้นไปอีก 200,000 ตำลึง เสียงจอแจถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ฟังจนไม่เป็นศัพท์ต่างพากันตื่นเต้นในการแข่งขันความมั่งคั่งระหว่างมุขมนตรีผู้ใหญ่ของแคว้นและพ่อค้าผู้ร่ำรวยที่สุด ท่ามกลางความปิติยินดีอย่างไม่อาจจะกล่าวถูกของพ่อค้าทาสผู้เป็นเจ้าของซึ่งพยายามเต้นสนับสนุนคู่ต่อสู้ให้ขึ้นราคาแม่ทาสสาวอยู่ตลอดเวลา มายาสู้ไม่ลดละ 300,000 ตำลึง ผลที่สุดการต่อสู้ในเรื่องราคาก็พลันสุดสิ้นมุขมนตรีผู้นั้นโบกมืออำลาประหนึ่งจะเยาะเย้ยให้แก่ความมืดมัวของเจ้าของร้านขายผ้าที่กล้าให้ราคาทาสสูงลิ่วถึงเพียงนั้น มายาระเบิดเสียงหัวเราะอย่างหยามน้ำใจก้องอยู่กลางฝูงชนที่พากันตื่นตะลึงในความมั่งคั่งอย่างมหาศาลของตน เสียงเจ้าของทาสตะโกนขานราคาอยู่โวกโวกเพื่อเรียกหาคู่ต่อสู้ต่อไปแล้วในบัดดลนั้นเสียงลึกลับหนึ่งก็ตะโกนมา 400,000 ตำลึงแม่ทาสผู้นั้นเป็นของข้า ประชาชนทั้งสิ้นรวมทั้งมายาหันขวับมาทางเสียงนั้นโดยทันทีทุกคนทุกแห่งเงียบกริบลงชั่วขณะต่างก็ได้เห็นบุรุษประหลาดผู้หนึ่งอยู่บนหลังม้าดำทะมึนตัวงามที่ติดเครื่องครบครันแบบอาคันตุกะต่างแดนตลอดทั้งวงพักปกปิดไว้ด้วยภูษามิดชิดเหลือไว้เพียงดวงตาสีแดงเรื่ออันเป็นประกายวาวทอดจับมาที่มายาประหนึ่งจะเยาะหยัน เศรษฐีผู้มั่งคั่งสะบัดฮึดฮัดขุ่นเคืองเป็นยิ่งนักจ้องมองดูที่บุรุษลึกลับและเบือนสายตากลับมายังร่างแพรวเพลิดของแม่ทาสพลางตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดัง 500,000 ตำลึงเอ้าใครจะสู้อีกให้ย่างออกมา เสียงพึมพำดังไปทั่วร่างของมายาและบุรุษประหลาดผู้นั้นตกเป็นเป้าสายตาสำแดงความอัศจรรย์ใจของฝูงชนที่ล้อมดูอยู่อย่างครามครันใบหน้าลึกลับนั้นซ่อนรอยแย้มสวนไว้ภายใต้ผ้าคลุมหยุดการประมูลลงกลางคันประหนึ่งมิอาจจะต่อสู้ในราคาสูงเลี้ยวที่ขึ้นมาได้โดยมายาผู้มัวเมาในโฉมกายของแม่ทาสซึ่งปรากฏท้าทายหลอกลวงเพื่อยังความหายนะวิบัติมาสู่ เสียงเจ้าของทาสร้องถามมาแต่บุรุษเหนือหลังม้าดำยกมือขึ้นโบกเป็นสัญลักษณ์ยอมจำนนเท่านั้นมายาก็แผดเสียงหัวเราะอย่างหยาบหยามและยโสในความมีชัยของตน ไม่สู้แล้วเหลือท่าน ใครปรารถนาจะเป็นเจ้าของแม่โฉมงามผู้นี้อีกก็ให้ก้าวออกมาเถิดข้าจะขอสู้จนถึงที่สุด บุรุษลึกลับผู้มีเนตรแดงเรื่อบนหลังม้า แตะหน้าผากส่งมาให้มายาอย่างเชื่องช้ากึ่งหนึ่งจะเยาะหยันในความบัดซบโง่งมต่อรูปสมบัติของนางงามผู้เป็นเพียงทาสที่ถูกประทับตราขายในท้องตลาด แต่มายาก็ยังคงยืนกอดอุระตระหง่านอยู่ท่ามกลางวงล้อมของบริวารจ้องมองดูร่างงดงามที่ยืนเด่นอยู่บนแท่นเฉพาะหน้าอย่างตะลึงลาน เจ้าของทาสยังคงไม่ยอมตัดสินการประมูลลงโดยง่ายร้องขานราคาและชักชวนประชาชนที่สนใจได้ติดตามต่อสู้ต่อไป แต่ณบัดนี้ท่ามกลางชุมนุมชนอันคับคั่งคงมีแต่ความเงียบงันอย่างน่าพิศวงไม่มีเสียงกระตกกระตากใดๆที่จะมาช่วงชิงแม่ทาสโฉมงามไปจากราคา500,000 ตำลึงทองของมายา ดังนั้นเจ้าของทาสจึงขานราคาขึ้นด้วยเสียงดังสนั่นและเคาะถาดทองเหลืองโดยแรง500,000 ตำลึงทองแม่ทาสผู้นี้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของมหาเศรษฐีมายาแล้วโดยสิ้นเชิง ขาดเสียงก็ปรากฏเสียงจอแจแซดไปหมดบรรดาพ่อค้าอีกหลายคนพากันล้อมหน้าล้อมหลังมายาผู้ยืนเป็นสง่าอยู่อย่างภาคภูมิเจ้าของนางทาสกระโดดลงมาสำแดงคารวะอย่างนอบน้อม มายาบงการให้ทาสที่ตามมาเบื้องหลังนับเงินจ่ายให้แก่เจ้าของทาสโดยเร็วท่ามกลางสายตาอันตื่นตะลึงของประชาชน ครู่ใหญ่ต่อมาทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยแม่ทาสผู้มีโฉมงามประหลาดผู้นั้นก็พลันตกเข้ามาอยู่ในกรรมสิทธิ์ของมายาโดยสมบูรณ์แห่งประเพณีของการซื้อขายทาส เสียงพินอบพิเทาก็ดังตามมาอีก จะปลดปล่อยนางทาสเป็นอิสระหรือไม่ท่านเศรษฐี ไม่ปลดเป็นอิสระแต่ให้ปลดโซ่ตรวนเลวๆเหล่านั้นของเจ้าออกและพันธนาการนางไว้ด้วยโซ่แห่งกรรมสิทธิ์ของข้าเส้นนี้ สิ่งที่มายาส่งให้แก่พ่อค้าทาสนั้นคือสังวาลเพชรเส้นหนึ่งงดงามแผ่รัศมีอยู่แวววาวสาประทับให้ประชาชนที่เห็นเหตุการณ์ต้องตะลึงงันไปอีกวาระหนึ่ง มายาสั่งให้ล่ามแม่ทาสด้วยสังวาลเพชรอันล้ำค่า เจ้าของทาสรีบปฏิบัติตามทันที ห่วงเหล็กถูกปลดออกและโซ่เพชรเส้นงามๆค่อยพันธนาการข้อมือเรียวของนางไว้ทันที แม่ทาสคงยืนนิ่งเฉยเป็นดุษณีประหนึ่งว่านางจะได้เลื่อนลอยอยู่ในความฝันอันไร้สำนึก เจ้าของทาสสำแดงการคารวะอีกครั้งหนึ่งจึงส่งปลายโซ่มาให้แก่มายา มหาเศรษฐีแห่งนาคปุระยิ้มพรายแหงนขึ้นมองดูโฉมเลอเลิศอันเป็นกรรมสิทธิ์ของตนอย่างปิติใจพลางจูงเบาๆประหนึ่งจะเชื้อเชิญให้นางโผทลาลงมาสู่อ้อมแขนอันอ้ารับคอยทีอยู่แล้ว เจ้าดอกปาริชาติเอ้ยบัดนี้เจ้าได้เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าแล้วโดยสมบูรณ์จงห่างไกลจากวิตกกังวลใดๆเสียเถิดด้วยว่าข้าจะถนอมเจ้าไว้เป็นจอมใจแห่งข้าไปจนตลอดชีวิตให้อิสรภาพแก่ความสมบูรณ์พูนสุขแก่เจ้าตามแต่จะปรารถนาเจ้าเป็นราชินีแห่งข้าปราสาทแสนสุขของข้าจงมาเถิดมาสู่อ้อมแขนแห่งเจ้าของของเจ้า ร่างเลอลักยืนนิ่งอยู่กับที่เสมือนมิได้สดับถ้อยอ่อนหวานประเล้าประโลมจากผู้เป็นเจ้าของและมีท่าที่ส่วนเสประหนึ่งจะสิ้นกำลังแห่งการทรงกายแต่แล้วในพริบตานั้นเองเหตุฉุกละหุกอันน่าหวาดเสียวที่ไม่มีใครคาดฝันก็พลันอุบัติขึ้นมาอย่างจู่โจมม้าทะมึนที่ยืนสงบอยู่ข้างฝูงชนเมื่อครู่เพ่นผลเข้าไปสู่กลางวงอย่างน่าเกรงอันตรายและรวดเร็วพร้อมๆกับม้าที่พยองขึ้นร่างระทวยของแม่ทาสก็พลันถูกตวัดเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของผู้ที่อยู่บนหลังม้าอย่างมั่นคง พฤติการอันน่าสยองบันดาลให้ทุกคนต้องตกตะลึงพรึงเพริดไปชั่วขณะแม้แต่เจ้าของทาสเองผู้มัวสารวนอยู่กับถุงเงินอันกองพเนินอยู่รอบกาย บุรุษผู้อุกอาจกระชับร่างครึ่งหลับครึ่งตื่นของแม่ทาสไว้แน่นพลางสลัดผ้าที่คลุมดวงหน้าออกทันทีและในบัดดลประชาชนที่ยืนตะลึงอยู่ก็เบิกเนตรกว้างออกอุทานขึ้นเป็นเสียงเดียวกันกฤติกาดาวโจร เจ้าหนุ่มข้างถนนหัวเราะก้องน้อมเสียนรับถูกละข้าคือกฤติกาดาวโจรเฮ้ยมายาโซ่เพชรที่เจ้าล่ำนางทาสนี่คงจะได้ราคาดีให้ข้าใช้เป็นกำลังเดินทางจากนาคปุระไปเสียเถิด มายาตื่นจากตะลึงกระชากดาบปราดจากฝักคำรามก้องไอ้กฤติกานี่เองอาจหาญนักนะเจ้าครั้งนี้อย่าได้หวังเลยว่าจะหนีพ้นไปจากข้าได้ ขาดคำมายาก็โถมเข้าแทงเต็มกำลังดาวโจรปัดดาบเฉไปทางหนึ่งเสียงดาบต่อดาบกระทบกันดังลั่นขณะนั้นเสียงหัวเราะอันผิดแผกไปก็ดังมาจากเจ้าเด็กหนุ่มข้างถนน มายาแม้ว่าข้าจะได้กลับมายังนาคปุระอีกสักครั้งหนึ่งข้าก็ไม่ปรารถนาที่จะได้ประสบกับเจ้ามนุษย์ใจโหดเชี่ยงเจ้าอีกต่อไปทว่าก่อนที่ข้าจะจากไปจะขอเตือนให้เจ้าสำนึกในความยโสโอหังและปราศจากซึ่งน้ำใจเอื้ออารีของเจ้าไว้บ้างและจงจำไว้เถิดว่าผู้ที่เตือนให้เจ้าสำนึกกายนั้นคือกฤติกาดาวโจร สิ้นคำกฤติกาตวัดดาบควงดาบของมายาโดยแรงเศรษฐีใจโฉดถลำตัวปล่อยดาบขึ้นไปค้างอยู่เบื้องบนและแล้วอึดใจนั่นเองเจ้าหนุ่มข้างถนนก็ฟันอย่างรวดเร็วประหนึ่งบันดาลขึ้นด้วยกฤษดาพินิหารไปยังดวงหน้าของมายาคมดาบตวัดเฉี่ยวหน้าผากเป็นแผลยาวสลับกันเป็นแฉกโลหิตทะลักแดงเข้มปรากฏเป็นดวงดาวเด่นชัด มายาเผลอกายร้องอุทานด้วยความเจ็บปวด กฤติกาแผดเสียงหัวเราะก้องดาวที่ปรากฏอยู่บนหน้าผากของเจ้าคือดาวกฤติกาลากรละมายาเมื่ออยากจะได้แม่ทาสผู้นี้คืนก็จงติดตามข้ามาเถิดข้าถอดโซ่เพชรจากข้อมือนางได้เมื่อไรจะทิ้งซากของนางไว้ให้แก่เจ้า ขาดคำร่างของมายาก็พลันลอยละลิ้วลงมาจากแท่นที่โผนขึ้นไปหมายจะห้ำหั่นเจ้ากฤติกาด้วยอำนาจบาดแผลฉกรรจ์อันปรากฏขึ้นด้วยคมดาบมีอานุภาพประหลาดของเจ้าเด็กข้างถนน ขณะเดียวกันม้าศึกทะมึนก็เพ่นทะยานฝ่าฝูงชนออกไปราวกับลมพัดประชาชนแตกคือเป็นช่องสับสนอลหม่านม้าดำห่อเต็มเหยียดมุ่งไปทางประตูเมืองด้านตะวันออกอย่างสุดกำลัง เจ้าของก็กำลังคะนองม้าเล่าก็แสนที่จะคึกดังนั้นฝุ่นเบื้องหลังที่วิ่งไปจึงกระจายตลบมืดมิดไปทั่วทิ้งให้กองทหารม้าที่กวดติดตามมาหลงอยู่ในควันละอองผงคลีไม่อาจจะติดตามจอมโจรได้ถนัดเสียงแตรสัญญาณอันตรายก้องกังวานไปทั่วทั้งกรุงทหารม้าอีกหลายกองห่อตะบึงไปตามถนนสายต่างๆรอบพระนคร ข่าวนักโทษประหารหนีกระจายไปทั่วทุกมุมเมืองการติดตามค้นหาถูกกระทำขึ้นอย่างกวดขัน หลุดพ้นจากการล้อมสกัดไปได้อย่างหวุดหวิดกฤติกาชะลอฝีเท้าม้าลงเมื่อใกล้จะถึงประตูเมืองซึ่งมีกองทหารรักษาการอยู่ ขณะนั้นประตูเมืองเปิดให้ประชาชนรถและม้าสัญจรเข้าออกอยู่เป็นปกติเจ้าคนโทษประหารที่เพิ่งจะหลบหนีออกมาได้เหยาะอ่อยๆตรงไปยังประตูเมืองเพื่อจะผ่านออกไปพร้อมกับเกวียนสินค้ากลุ่มใหญ่ที่บดออดๆล่วงหน้ายาวเหยียดออกไปก่อนแล้ว แต่เมื่อก่อนที่จะพ้นเขตประตูทหารหมู่หนึ่งก็เข้ามายึดม้าไว้ร้องถามเจ้าเป็นใครแล้วก็จะออกไปไหน ข้าชื่อ กฤติกาอึกอักอยู่ครู่หนึ่ง วิมละเป็นชาวเมืองหัสดินที่เข้ามาทำการค้าอยู่ที่นี่ข้าจะเดินทางต่อไปยังกุสินารานครพร้อมกับกองเกวียนนั้น ทหารรักษาการมองดูตากันและเริ่มจะกระจายล้อมออก กองเกวียนเหล่านั้นกำลังจะไปชัยปุระไม่ใช่กุสินาราอย่างที่เจ้าบอกและสตรีผู้นั้นเล่าเป็นใครเจ้าเอานางมาจากหนใด ชำเลืองมองดูร่างอบอุ่นภายในวงแขน อนิจจาแม่ทาสโฉมงามซบนิ่งอยู่กับอุระไม่ติงกายประหนึ่งปราศจากวิญญาณอ่อนระทวยไปทั่วสารพาง ดาวโจรเริ่มกระสับกระส่าย นางคือทาสที่ข้าประมูลได้ในตลาดเมื่อครู่นี้เองจงเปิดทางให้ข้าออกไปโดยเร็วเถิดด้วยว่านางกำลังจะหมดลมหายใจและต้องการความช่วยเหลือโดยเร็ว เสียงฝีเท้าม้าของกองทหารติดตามดังใกล้เข้ามาทุกทีในที่สุดก็ทันกันเสียงตะโกนก้องเฮ้ยจับไอ้กฤติกาไว้ไอ้นักโทษประหารกำลังจะหนี ขาดเสียงกล้าวที่บัญชาการมานั้นกฤติกาก็ตกอยู่ในที่ล้อมอย่างหนาแน่นดาบทุกๆเล่มของทหารรักษาการถูกดึงออกจากฝักและตรงรี่เข้ามากฤติกาหัวเราะด้วยอารมณ์คะนอง เมื่อไม่อาจจะใช้วาทะอันกลิ้งกลอกขอผ่านออกไปไม่เป็นผลสำเร็จนั้นก็เริ่มจะยั่วเย้าในทหารที่ติดตามมาผู้ยืนม้าเผชิญคุมเชิงอยู่เฉพาะหน้าเล่น นี่พวกเจ้าพากันล้อมหน้าล้อมหลังข้าไว้กลใดกันเล่าคนอย่างข้าไม่มีมุญญาธิการพอที่จะต้องมีองครักษ์ตามพิทักษ์บาทถึงขนาดนี้หรอกจงกลับไปและฝากทูลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิด้วยว่าข้าขอพระทัยนักที่เมตตาส่งทหารมาประดับบารมีข้าถึงเพียงนี้ฮ่าฮ่า ไอ้โจรจันทานหัวของเจ้าไม่มีเงาแล้วยังจะสำรวจถึงเพียงนี้เชียวหรือจงยอมให้จับเสียโดยดีเจ้าเด็กน้อย แทนที่จะหวั่นเกรงหวาดวิตกกับอาวุธรอบด้านที่สกัดกั้นอยู่อย่างหนาแน่นกฤติกากลับยิ่งสำรวจเย้ายั่วเหล่าทหารอยู่อย่างคึกคะนองก่อให้เกิดโทสะและเครียดแค้นแก่เหล่ากองทหารติดตามเป็นทวีคูณ ทหารจับมันเดี๋ยวนี้ดาวโจรยกมือโบกทำท่าตกใจเอ๊ะไงจะมาจับข้าเสียล่ะชะลอยจะอยากได้นางงามของข้ากระมังข้าประมูลราคาตั้ง500,000ตำลึงเชียวนะเจ้าอยากได้ก็ต้องเอาเงินมาแลกกับข้าสินายทหารยกดาบชี้หน้าดาวโจรพลางสำทับไอ้เดนตายจงส่งนางผู้นั้นมาให้ข้าและยอมให้จับเสียโดยดีอาญาติดหัวเจ้าอยู่ ขณะนี้แม้ว่าเจ้าจะมีปีกก็ไม่อาจจะบินหนีออกไปจากที่ล้อมได้อย่าให้ข้าต้องออกแรงเลยเพราะเจ้าจะเจ็บตัวเสียก่อนที่จะได้รับราชอาญา แต่กฤติกากลับหัวเราะชอบใจตบหลังดรุณีนางที่ซบแนบอยู่กับอกแม่ทาสผู้เลอลักไม่ได้ไหวกายตั้งแต่กระชากด้วยพลังมาจากมือของมายาแล้วเจ้าดาวโจรเริ่มจะฉงนใจกระซิบเขย่าปลุกแต่นางก็คงสงบนิ่งเป็นดุษณี ดังนั้นความวิตกกังวลจึงผุดขึ้นมาแทนที่อารมณ์ที่ครื้นเครงสำรวนเล่นอย่างไม่มีขอบเขตในทันทีดาบข้างแผงม้าถูกกระชากเนตรสีผลมะพร้าวสุกลุกโรดฉายแสงแห่งอานุภาพผิดแผลกไปจากประกายอ่อนเชื่อมในบัดดลดูก่อนสหายที่รักทหารแห่งนาคปุระทั้งสิ้นมีไว้เพื่อประดับและพิทักษ์นครแห่งความงามนี้เท่านั้นมิได้มีไว้เพื่อสกัดกั้นทางจรแห่งดาวกฤติกาเยี่ยงข้าเลย และแม้ว่าพวกเจ้าจะเป็นเพียงสิ่งที่น่าเวทนาพวกเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหน่วงเหนี่ยวเวลาของข้าไว้หลีกข้าจะไปละ ขาดคำม้าศึกตัวขนองก็โผนเข้าใส่ทหารด้านหน้าที่รายล้อมอยู่ราวกับพยัคฆ์ร้ายที่โจรเข้าตะครุบเหยื่อดาบต่อดาบกระทบกันได้เพียงครั้งเดียวนายทหารแห่งนาคปุระก็พลันพลิกผงะลงจากม้าดาวดิ้นทหารรักษาประตูชักม้าวิ่ง วงล้อมก็แน่นเข้ามาอีกกฤติกากระชับวงแขนรัดร่างของแม่ทาสไว้มั่นกวัดแกว่งดาบปะทะกับเหล่าทหารอย่างคล่องแคล่วหวดซ้ายซ้ายก็ยับหวดขวาขวาก็แยกทหารรักษาประตูร่วงลงจากหลังม้าราวกับใบไม้ร่วงในคิมหันตฤดูเสียงดาบต่อดาบกระทบกันฟังไม่ได้สับดาวโจรกังวลร่างที่อยู่ในอ้อมพิทักษ์นักกัดฟันโผเข้าใส่ทหารหมู่หนึ่งซึ่งประดังล้อมอยู่เบื้องหน้าสกัดกันทางออกอย่างดุเดือดพยายามที่จะตีฝ่าออกนอกพระนครโดยเร็วที่สุด ทหารหลวงแห่งนาคปุระมีฝีมือเป็นที่เลื่องลือนักก็ยังไม่อาจจะทานฝีดาบอันเกรียงไกรน่าอัศจรรย์ของกฤติกาได้ ดังนั้นเพียงชั่วอึดใจเดียวก็แตกยับออกเป็นช่องปล่อยให้ดาวโจรตัวฉกาจฝ่าทะลวงออกไปได้ หลังจากที่คนสุดท้ายถลำตกจากหลังม้าลงไปจมกองเลือดอยู่เบื้องล่างกฤติกากระตุ้นม้าตัวขนองห่อเหยียดออกนอกประตูเมืองทันที เวลาเดียวกันกับที่เสียงฝีเท้าม้าเหลือที่จะคณานับปรากฏดังไล่หลังมาอย่างกระชั้นชิดแต่ม้าของดาวโจรเป็นม้าที่มีฝีเท้าเลิศอันได้ผ่านการคัดเลือกอย่างดีมาแล้วดังนั้นเพียงชั่วครู่เดียวก็ทิ้งให้เหล่าทหารหลวงหลงฝุ่นที่ปลิวตลบอยู่เบื้องหลังกฤติกาควบตะบึงเข้าแนวป่าโดยเร็วตัดไปตามไหล่เขาทิ้งระยะการติดตามของทหารไว้ไกลลิบๆม้าเจนศึกก็วิ่งเรียบผ่านไปตามแนวไม้และลำธารเล็กๆราวกับลมพัดชั่วครู่หนึ่ง ต่อมาก็หายลับไปจากสายตาของเหล่าทหารที่ติดตามมาโดยสิ้นเชิง